สวัสดีครับจานเรียบร้อยแล้ว เอ้ยไหนอะจานจานจานตรงไหนอะ
เจอเจอจุดเลย
ฮะ
สีวงสีน้ำตาล
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ดูเอา
Airdrop has been unfastened.
นี่เหรอนี่เหรอ ไปดิ ฮะ เปิดเพลงก็ไม่ได้โอ้อยากบิ้ววะเพลงอีกายลิขสิทธิ์ไหมทุกคน โอ้ยไม่ไหววะ มาดิมาดิ ฝ่ายรถ ฝ่ายรถหรือว่าอะไรหรือว่าเอารอหรือว่าอะไรโยอะตอนนี้สำลีอ้ออ้อไปทางไหนวะน่าขับยากอะ มาดิ มาดิ งานทุกคนหมัดล้วนเท่อะ มาว่ะโคตรเท่โคตรตึงเฮ้ยยาฮู ก็อย่าให้มีอาวุธละกันบอกแค่นี้ง่ายๆ อย่าให้ผมได้มีอาวุธแค่วันนี้ผมมีแค่หมัดทุกคนก็รอดูแล้วกันว่าใครเป็นศพบ้างอะ ใครมาทำเพื่อนผมพี่น้องผมผมตัดเลยผมต่อยตัดเลยอะ ใช่อาวุธ เอ็ม ซี เราต้องทำอาวุธ เอ็ม ซี ก่อนครับ ต้องไปทำครับ น่าจะต้องใช้ร้อยกล่องมั้ง ซื้อกล่องดำร้อยกล่องหมื่นหมื่นสามหรือหมื่นห้านี่แหละจากสภา เฮ้ยเดี๋ยวคูณดิ ก็ล้านกว่าบาท มาดิก็มาดิ เราต้องขับเข้าไปที่ AirDrop เลยใช่ไหมทุกคน เนี่ยเราขับมาจอดตรงเนี้ยแล้วเราก็จอด ทุกคนคิดว่าไงจกเลยปะ แย่ ยืนแอคหล่อเท่ๆเลย ต่อย เตะ ฮะยับ ฮะ แชลือโคตรเท่ ไปก่อนดีกว่า <laughs> เกิน หาเพื่อนหาเพื่อนก่อน ยากเพื่อนนี่ไหนวะล่ะ ไหนอ่ะ อ๊ะ
โค
ฮะ สวัสดีครับ
จะเจาะเลย
สวัสดีฮะ อะไรวะน่ะ <laughs> ล้าง ล้างไม่ดีใช่ เหลือจะเชื่อนะ โอ้ยล้างไม่ดี ชนแมวทรงเลย
ทำเลยดี
เหี้ยหลังไม่ดี
เล่นเล่นนันเนื้อ
ลดไหมเลือดลดไหม
เราเล่นเราเล่นเราเล่นข้างบนนี้ได้ไหม
เขาทำยังไงอะ
ไอ้กูตายแน่เลยกูดูทรง
เล่นเดือดดัวเล่นเล่นเดือดดัว
โอ้เขาทำยังไงอะเขาเขาทำยังไงก่อนอะตอนเนี้ยต้องต้องทำยังไงต้องทำ
รอแล้วประธาน
อ้าว
เราต้องเราซัดอย่างเดียว
ใส่กันนี่ว่า
คนเรา เช็คก่อน
ยินดีเนาะ
ครับผมครับ
ตายไปคนหนึ่ง
พี่ผม
ไปรถตายคน
ผมหล่อปะผมหล่อปะ
หล่อเลยอ่ะคือหล่อเลยอ่ะ
อย่า
หน้าบ้านดูไว้เลย
ลุงลุงผมหล่อปะลุงหล่อปะ
เอา
ลุงไม่เอาสักบาท
ใครเปล่าเช็คดิ
ดูใครพี่ดุ๋ยป่ะพี่แมทพี่
เออดุยล่วง
เจ๊เจ๊ใส่กอใส่กอเจ๊เจ๊ครั้งเดียวเหมือนเหมือนผมนะครั้งเดียว
จ้า
เอ้าทำไมผมไม่มีไม่มีเพลงในตัว
เลขสอง เอ ดีเลขสาม
เอาเอา
เอาเฮ้ยถึงตัดเรื่อง
บอร์ด
ขอขอไว้หนึ่งฮะ
ร้อยวิ
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดน
มาดิ
ผมโดน
รถไข่วะเนี่ยม่วง
เลย
ลุงรถไปเยอะไหมอ่ะ
ครึ่งหลอดฮะ
เฮ้ยพี่ตอมมีมีดด้วย
ลุงเอาลุงเอานี้เอานี้ลุง
ปั๊มไปแล้วปั๊มไปแล้ว
ผมว่าจะให้ปั๊มแบนเดดแทนแล้วเอาเพนไปเล่น
อ๋อ
ลุงมี
ขอแบนเดดสักอันไหมขอแบนเดดสักอัน
เปิด
แล้วลุง
หนึ่งสองเจ็ด
ไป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 
คุณดุยไม่อยู่แล้วดุยอยู่โรงพยาบาล
แจ้
เราตัดเลยเราตัดคอ
คุณดุยประมาณห้าคน
เขายังไม่พร้อมเหรอเขายังไม่พร้อม
ไม่ไม่ให้เขาเล่นปล่อยปล่อยไปเล่นปล่อยไปเล่น
เขาพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้
ถ้าเล่นเล่นเลยก็ได้ครับเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับพร้อมมันไม่เกี่ยวกับพร้อม
อยู่ไอ้ดรอปแล้วเนี่ย
เราต้องรอพร้อมหรอ
ไม่เกี่ยวกับ
เปิดเลย
ไม่แต่อันนี้มัน
ลง
กล่องกล่องมันยังไม่มาปะ
เฮ้ยดูดเหรออยู่ไหนอยู่ไหน
กล่องมันยังไม่ลงหรือเปล่า
เฮ้ยประธานเปิดไอ้เหี้ยเปิดอย่างนั้นเลย
สามสิบวิ
เหลือสามสิบวิสามสิบวิ
ไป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 
เว้ยไอ้เหี้ยกูตัดพวกเดียวกันกูไม่ได้ต่อยใครเลยโอ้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 ตายแล้วโอ้ยไม่ได้ทำเลยเลยเอาเอาเอาไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยดีจริงกูทำอะไรอ่ะโอ้
สำลีช่วยหน่อย
ยังไม่ตายพี่สมพี่สมยังไม่ตาย
โอ้แตกไม่ทำอะไรเลยโอ้โหอะไรวะน่ะโอ้ยสั่นหมดละโอ้ยไม่ได้เล่น
แจไม่ได้เรื่องเลย
แล้วหมัดแรกที่ต่อยอ่ะไอ้เหี้ยต่อยเพื่อนโอ้ย
ทีเดียว
เหลือจะเชื่อนะโอ้ยแตก
เละเป็นขี้
ผมมีแต่ไม้เบสเทศบาลเนี่ย
เป็นไงสำ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยน็อตหมดเว้ย
เอ้ยไฟรถได้เหรอ
เฮีย
น็อตหมดเว้ย
เอ้ยเหลือคนนึงหนึ่งหนึ่งมาเชกับหมัดมาเชกับหมัด
โอ้ยบุลลี่ต่อยตึง
ตอนพูดไปกิโลตอนชอบ
นี่ไงเรียบร้อยไฟรถเรียบร้อยครับยินดีด้วยครับ
ไอ้เหี้ย
อะตอม
หมอไม่มา
เหี้ยเขินว่ะโคตรเขินเลยอ่าชิบหาย
ไอ้หมอ
ไม่ไหวแล้วเจ็บแผลเหลือเกิน
ไอ้หมอ
ไปฝึกต่อย
มาแจกโคตรกาก
ใครได้วันนี้
พูดจะปกป้องเพื่อนหมัดแรกซัดหน้าเพื่อนไอ้เหี้ยตา
คนที่เก็บอ่ะ
ทำอาวุธจะจะดีขึ้นโอ้สองร้อยกว่าคนให้ตายเถอะ <coughs> ต่อยเพื่อนเลยแล้วกันโอ้ยโอ้มันตื่นเต้นทุกคนโคโคตรตื่น
แม่งเอ้ย
ดีสำหรับ
จะทิ้งไม้เบสเทศบาลเลย
ตัดเลือด
ตีใครไม่เข้าเลยเฮีย
ต่อยแต่เพื่อนโอ้
เดี๋ยวรีบไปหาไวเบกูจะตีขวานใหญ่กูไม่ไหว
แล้วขอบคุณครับเราเป็นสตอมมากพอมากขอบคุณครับ
กูตีใครอย่างเบาเลย
หมอ
เซ็งว่าเขินเลยอะโจ๊กไม่อยู่ล้มหมดเอ้ยคนละสองร้อยกว่าคนโอ้โหศึกแรกสำลีแค่เหลือจะเชื่อคำกล้องอยู่ในหัวทุกคนผมจะปกป้องทุกคนเองผมจะปกป้องทุกคนเองผมจะปกป้องทุกคนเอง ไงไปมีเหียเบอร์
โอเค
แตก
ไอ้เนี่ยสำลีโอ้โหไปไวยังอ่ะ
เหือ
ของข้าของข้า
วันนี้แม่มาดูเลยเนี่ย
ของข้า
ไม่ได้เล่นเหือไอทีม
ห้องกันไหนวะ
ถามจริง <coughs> ได้ต่อยสี่หมัด
สำลี
เหือ
ตายอนาถ
เจอเจอเจอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาไม้เบสกลับมาใช้ประแจไม่ไหวแล้ว
ไม่เบสก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เอ้ยเชยยังไม่ได้ให้ตังค์เรานี่หว่า
หัวลง
อ๋อฮะ
พี่สมหญิงพี่ไปอุ้มอาไห่ให้หน่อยอยู่ตรงรถอะรถรถขวามอไซค์พี่บักเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยก็ไม่ได้ดำจนไม่เห็นรอยสักนะทุกคน
อยู่ตรงรถมอไซค์พี่เห็นว่ากำลังก้มอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยมันยังเห็นรอยสักอยู่นะ
ทางขวาพี่
สวยอยู่นะ
หลัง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 เฮ้ยทางนี้นั่นแหละตะว่า
ตรงไปอี
ตรงมอไซค์เหรอ
แรดไบค์พี่แรดไบค์แรดไบค์
บักอยู่ที่รถ
เรียบร้อย
โอ้โหเตะ
ให้
เตะเลย
ตายแล้ว
ไฟแรกเชดเดอร์
กูเลยเชื่อเลย
เขาบอกให้ทีบ
อ๋อ
ผมได้บอกให้ถีบแล้วแค่นั้นแหละผมไม่เกี่ยว
ขาวขึ้นอีกนิดรอเลยมีแผนอยู่ครับแบบว่าอยากไม่ไม่ให้อยากให้ดำขนาดเนี้ยเห็นสีผิวพี่พี่พิมพ์ไหมทุกคนสีแทนอะ
ว่าไงนิวเยอร์
อาการเป็นไงไหนบอกหมอสิ
โอ้โห
ผิวพี่พิมพ์อะสวยมากเลยแบบสีน้ำผึ้งอะไม่ใช่ดำอะเออตอนแรกผมก็ตั้งใจอย่างนั้นแหละแต่ว่าตอนผมบินลงลงไฟนั้นอะอ๋อมานอนอะไรตรงเนี้ยโอ้โหดีจริง
ขอบคุณทุกคนครับ
ก็
คนนอนอย่าใจร้อนนะ
ก็ตอนที่ผมบินลงไฟมันมันดึกมันเป็นกลางคืนผมก็นึกว่าสีแทนแม่งดำปิดเลยหนุนตักหนุนตักโอเคอ๋อหลับตาซะที่รักในวงแขนของฉัน
ครับผมครับ
เวนหน่อยยาวแล้ว
ใช่
โทษทีครับโทษทีครับ
สนุกเลย
โทษที
หมออย่างน้อยอ่ะ
เออหมอยาว
ว่าแล้วคุณสัตลีคิดแล้วไม่มีผิดเจอกันอยู่ลัดลัด
บอกแล้วลางมันไม่ดีทุกคน โอ้โห ดมจุกุเละ โอ้โหแล้วหม่อม ชุบเราทีหลังเลยนะ ใช่อย่าอย่าให้ได้ปากฉลามได้มีดก็แล้วกันตายเลยอะติดอนิเมะเลยอะ <coughs> เพื่อนเราอะ <coughs> หมอมันรู้อนาคตเลย ไม่เกี่ยวสำลีแต่ไม่เป็น ผมฝึกมาแล้วเซอร์ boxing ด้วย ตอนฝึกอย่างอย่างเฟี้ยวเลยฝึกกับหุ่นไง ไม่ได้ฝึกกับคน แชทหมิ่นนะเออ แชทหมิ่นว่าวันเนี้ย
เป็นไร
ไอเด็กเฮีย
เอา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 
ทางไฟได้ต่อยอยู่สี่หมัด โอ้ย
ต่อยกูสัส
ไหนไหนนิว ผมโดนนี่นี่สี่สิบสองใน dagger
ไงจานผมเทป่ะอ่าน
ใช่
สามสิบสาม battle axe
หมดคำซีเวล
ไอ้เชี่ยมันแรงเท่ามีดเลยเหรอวะ
จานไม่เอาสักบาท
ขึ้นว่ามาเชเต้เลยเหรอ
คน
เออมาเชเต้ก็มาเขียนมาเชเต้
ผมไม่หยุดเลยนะ
ต้องไปตีมาเชแล้วเว้ย
อ๋อ
ใช่เลยครับ
ชอกไหมชอกไหม
ไม่ไหวแล้วไปตีมาเชแล้ว
นี่
ที่ที่หลานหลานคือไอ้เจ้ามันโถปะ
บันเทิงไหม
บันเทิงจานทางไฟได้ต่อยอยู่สี่หมัด
ผมแม่งกด
ต่อยเพื่อนไปสอง
นั่นแหละนิ้วสามอ่ะ
ผมผมไปรับ
ไม่ได้เอาใส่ช่อง
เอาลงปั๊มปั๊มทีแรกใช่ไหม
อะไรปั๊มที
แล้วก็สไลด์หลบ
ปั๊มนั่น
สไลด์หลบไปโดน
ขอบคุณเขา
ไปโดน dagger
จะซื้อกล่องดำหรือหาของตีเอง
มาโดนไม่แบทอีก
คือ
ถ้ารีบจัดเลยต้องเอาอาวุธ เอ็ม ซี ก่อนครับ
แม่งเดินไม่ออกแบบอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเลยเดี๋ยว
ทานคีย์ผู้เดียวกันนะ
เดี๋ยวผมซื้อ
ไว้เหอะพรุ่งนี้สดใสเราอยู่ ไปนอนมาแป๊บเดียวได้เสื้อเหรอใช่
คีย์ผู้เดียวกันเลยประธาน
ไปมันเห็นไป
ฮะ
รอรอคือเมื่อกี้ใครใครสั่งห้ามไม่ให้เข้าวะลุงแหลมลุงแหลม
พี่น้อง
คือผมกดตัว G อ่ะเมื่อกี้
ไม่คือเมื่อกี้มันคนเข้าเว้ยมันไม่ควรสั่งห้ามเว้ยคือเป็นจังหวะที่เขาที่เราได้เปรียบ
ใช่ไฟรถเขาไอ้นี่เขาบอกว่าเดี๋ยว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 เหมือนไงเรากูก็งงว่าอะไร
กูเปิดขนาดนั้นก็คงไม่ต้องเดี่ยวแล้วพัง
ไม่ไม่ที่ประธานเปิดนั่นคือเอาแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เก็บเก็บไปเยอะแล้วมันเหลือเยอะยังวะ
ผมโดนฟรีอ่ะเมื่อกี้
ผมโดน dagger ไปทีนึงอ่ะไม่รู้ของใคร
เมื่อกี้ได้ยินได้ยินได้ยินแป๊บๆว่าอย่าอย่าเข้าอะไรอ่ะ
พี่เหยียนเลขอะไร
ไม่ที่จริงอ่ะมันเข้ากันได้เลย ถ้าจะเล่นอ่ะ
อยู่ในวงแล้ว
ลงรถ
ลงรถมาแล้ว
ลงรถแล้วอ่ะคือพร้อมแล้ว
ใช่
เฮ้ยเจลลี่เสื้อเสื้อเดียวกับเราวะ
รอบหน้าได้ครับรอบหน้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปขอบคุณไว้ก่อนยังไม่ได้
ขอบคุณร้อยบิตครับ
เดินไม่ออก
พี่เหยียนเลขอะไรอ่ะ
เอ่อสองศูนย์เก้าครับสองศูนย์เก้าใครเหลืออะไรเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวผมไปนอนก่อน
สนุกสนุก
เกาะผมไปสองอ่ะ
สองศูนย์เก้า
ใช่เหรอ
พี่เดี๋ยวผมส่งเพลงให้นะไปหัดด้วยโอ้โห
เจลลี่แล้วโจอี้ตกรถอะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไอ้โจอี้
โจอี้ไปไหน
ตกรถอยู่แลนด์ส้ม
เออเพลงอะไรอ่ะ
เลยพี่
สองศูนย์เก้าครับ
นี่กำลังต่อยเลยเขาโทรมาพอดีผมรับไป
ว่างไปไปไอ้นี่หน่อยไป
เนี่ย oversize มัน
หาไอ้ดอนนี่
มันทะลุ
เพื่อนอยู่หน่อย
เออผมผมมี เอ ดี ที่ไม่ได้ใช้ครับคืนครับ
สองศูนย์เก้าครับสองศูนย์เก้า นอนเจอกันทุกคน
มีใครหลุดใคร
ไปไปโรงพยาบาลครับ
ขอบคุณครับคุณหลงขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สองศูนย์เก้าครับสองศูนย์เก้า
นะครับ
ต้องไป
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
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 Let's go.
เชอ into the จังหวัดฮาร์บิตาบินลิน